ก็ happy มากๆเลยคิดว่าก็ไปมาโหหลายรอบมากๆแล้วแล้วก็แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็ยัง support อย่างเต็มที่มากๆครับแล้วก็คิดว่าเป็นช่วงเดือนที่ไปญี่ปุ่นถี่เหมือนกันเพราะว่าพอไป fan meet เสร็จปุ๊บกลับมาไทยประมาณไม่ยังไม่ถึง week แล้วก็กลับไปอีกครับก็ไปโปรโมทให้เมืองอิบารากิเพราะว่าทางญี่ปุ่นก็รู้แหละว่าคนไทยอ่ะชอบมากๆชอบไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมากๆครับบางทีเหมือน เขาอยากโชว์ว่ามีอีกหลายเมืองนะที่ยังน่าเที่ยวมากๆซึ่งอย่างเช่นอิบารากิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมืองนั้นก็คือห่างจากโตเกียวแค่ชั่วโมงเดียวเองครับก็มีหลายๆที่ท่องเที่ยวที่สามารถแบบแวะเวียนกันไปได้ก็เข้าไปดู IG ได้เลยก็คอยโปรโมทอยู่เรื่อยๆว่ามีที่ไหนบ้าง
โพสต์ไปแล้ว
ขอบพระคุณครับ
ล่าสุด
พูดไปแล้ว
เออเหมือนไปชวนแฟนๆญี่ปุ่นมางานแต่ง
<laughs> ก็คิดว่าเร็วๆนี้ครับคิดว่าประมาณคงช่วงปีหน้าแหละ
เออ
นี่เห็นดาวิกาก็ใกล้ละ
เขาไปปีคุณค่ะ
<laughs> ผมปีหน้าปลายปีหน้า
เขาไปป
เขาปลายีปีนี้ใช่ไหม
เออ เราทันเขาไหม
ไม่ทันอยู่แล้ว <laughs> ปลายปีหน้าปลายปีหน้าครับ
เออ